พาคุณผู้ชมไปติดตามผลการทำงานของตำรวจปอส.นะคะ ซึ่งตำรวจเองได้มีการปิดสวิตช์บริษัทประกันภัยเถื่อนนะคะ อย่างที่แคทกล่าวไปเมื่อช่วงต้นรายการก็คือเขาจะทำเป็นเคลมรถมือสอง แต่พอไปเคลมประกันจริงๆนะคะ ไม่สามารถทำได้ นอกจากนี้ค่ะจากการตรวจสอบพบว่ามีเหยื่อนะคะ ทั้งเป็นผู้ที่ประกันรถรวมไปถึงอู่เต็นท์รถนะคะ ได้รับความเสียหายมากกว่า 300 รายเลยทีเดียว แล้วก็มีมูลค่าความเสียหายประมาณ 30 ล้านบาทค่ะ ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยพลตำรวจตรีทัศภูมิจารุปรัชผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือปอส.เป็นประธานการแถลงข่าวร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.จับกลุ่มผู้ต้องหา 3 รายด้วยกันคดีนี้นะคะสืบเนื่องจากเมื่อเดือนพฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมามีผู้เสียหายร้องเรียนมาที่คปภ.หลังจากที่ซื้อรถยนต์จากเต็นท์รถมือสองย่านบางแคแล้วก็ย่านจังหวัดนนทบุรีนะคะโดยมีการเสนอแพ็กเกจที่เรียกว่าประกันสุขภาพรถยนต์รับประกันคุณภาพรถยนต์มือสองของบริษัทแห่งหนึ่งเพื่อรับประกันอะไหล่รถยนต์มือสองของลูกค้าเรียกเก็บค่าเบี้ยประกัน 28,000 บาท หลังจากผู้เสียหายบางรายซื้อรถไปแล้วไม่นานปรากฏว่ารถเกิดอาการผิดปกติจึงได้นำรถยนต์ไปซ่อมที่อู่ในเครือปรากฏว่าบริษัทปฏิเสธความรับผิดชอบไม่รับเคลมโดยอ้างว่าราคานั้นสูงเกินมาตรฐานและอยู่นอกเงื่อนไขความคุ้มครองกลุ่มผู้เสียหายจึงได้เข้าร้องเรียนต่อคปภ.ค่ะ หลังจากตำรวจลงพื้นที่สืบสวนกรณีดังกล่าวนะคะพบว่าบริษัทแห่งนี้จดทะเบียนจัดตั้งเมื่อปี 2565 มีพฤติกรรมเสนอขายแพ็กเกจในลักษณะดังกล่าวจริงซึ่งลักษณะการกระทำเช่นนี้เป็นการเรียกเก็บผลตอบแทนเพื่อคุ้มครองความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตอันมีลักษณะเป็นการรับประกันภัยซึ่งจะต้องได้รับใบอนุญาตประกอบธุรกิจประกันวินาศภัยซึ่งตรวจสอบแล้วไม่พบว่าบริษัทมีใบอนุญาตแต่อย่างใดค่ะรวมถึงบริษัทมีการเผยแพร่คลิปโฆษณาผ่านเพจทางสื่อโซเชียลด้วยโดยใช้รถของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตและก็มีข้อมูลแอบอ้างอีกหลายอย่างเมื่อตรวจสอบข้อมูลทางการเงินพบเงินหมุนเวียนที่น่าเชื่อว่ามาจากการเรียกเก็บเบี้ยประกันจากผู้เอาประกัน 259 รายและกลุ่มเต็นท์รถคู่สัญญาจำนวน 52 รายรวมมูลค่ากว่า 30 ล้านบาทโดยมีการโอนเงินต่อไปยังบัญชีธนาคารส่วนตัวของกรรมการทั้ง 3 รายไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวด้วย อย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ชมผู้ต้องหาก็ยังคงให้การภาคเศษซึ่งตำรวจก็ได้ควบคุมตัวกรรมการบริษัททั้ง 3 รายนำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ขอย้ำเตือนให้กับคุณผู้ชมด้วย หากจะซื้อเรื่องของประกันภัยหรือว่าประกันอุบัติเหตุต่างๆ ก็ขอให้เลือกกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือตรวจสอบได้ด้วย
ถูกต้องนี่นะครับ โอ้โหเนี่ยฮะไปขายถึงเต็นท์รถมือสองกันเลยทีเดียว
ค่ะ
สุดท้ายก็คือเคลมไม่ได้นะครับ แล้วก็ฮุบเบี้ยไปกว่า 30 ล้านบาท พยายามที่จะสังเกตอยู่เหมือนกันนี่นะครับ
ค่ะ
คือเขาก็ได้มีการเบลอหน้าเอาไว้สำหรับกรรมการบริษัททั้ง 3 รายนี้นะครับ แน่นอนหลังจากนี้ต่อไปก็จะต้องจับกลุ่มตัวเพื่อนำตัวเนี่ยไปดำเนินคดีนะครับ
ใช่
คือปกติแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้ยินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประกันรถยนต์นะครับ แล้วก็มันจะแยกกันระหว่างประกันสุขภาพแต่ทีนี้เนี่ยเคสนี้เขามาขายนะครับเป็นแพ็กเกจนะครับที่มีชื่อว่าประกันสุขภาพรถยนต์นะครับ
ค่ะ
คือประกันสุขภาพรถยนต์แล้วก็บอกว่ารับประกันคุณภาพรถยนต์มือสองก็เลยอาจจะทำให้ตัวเต็นท์รถมือสองดังกล่าวเนี่ยมีความสนใจ
ใช
นะครับ แล้วก็เลยอาจจะมีการดีลมีการตกลงซื้อขายประกันกัน
่ อืม
นี่นะครับ สุดท้ายเคลมไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของชื่อบริษัท ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นแบรนด์หรือว่าเป็นโลโก้ อันนี้ก็ถือว่าสำคัญ
ค่ะ
ต้องเลือกบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือ
อืม
อย่างถ้าเป็นประกันสุขภาพก่อนหน้านี้เนี่ยในโลกออนไลน์ก็มีการแชร์กันค่อนข้างเยอะนะครับ มีการเปรียบเทียบว่าสีนั้นสีนี้เคลมได้ไม่ยากนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นประกันรถยนต์ ก็ต้องเลือกบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือเวลาที่รถของเราเกิดปัญหา จะได้สามารถเคลมได้ไม่ยากนี่นะครับ ก็อย่าลืมตรวจสอบให้รอบคอบ แล้วก็ทำการบ้านให้ดีด้วยนั่นเองครับ
ค่ะ
กราบเรียนท่านพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจประกันภัยตามกฎหมายประกันภัยนะครับ ธุรกิจประกันภัยเนี่ยเป็นธุรกิจที่ ผู้รับประกันนะครับ รับประกันความเสี่ยงที่ความเสียหายเกิดขึ้นในอนาคตจากประชาชนซึ่งเป็นผู้เอาประกันนะครับซึ่งกรณีดังกล่าวจะต้อง นำเงินของ ประชาชนเข้ามาสู่ทางบริษัทเพราะฉะนั้นธุรกิจดังกล่าวนะครับจึงเป็นธุรกิจที่ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมตามกฎหมายประกันภัย ซึ่งใบอนุญาตการขอประกอบธุรกิจประกันภัย ต้องเป็นใบอนุญาตที่รับอนุญาตจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับโดยมีสำนักงานคณะกรรมการ ประกอบธุรกิจประกันภัย นะครับและส่งเสริม การประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.เป็นนายทะเบียนนะครับโดยมีหลักใหญ่ใจความอยู่2ประการที่สำคัญคือประการแรกคือ ผู้ประกอบธุรกิจดังกล่าวจะต้องเป็นบริษัทมหาชนนะครับ ประการที่2คือ ผู้ประกอบธุรกิจดังกล่าวจะต้องมีการวางเงินหรือวางหลักทรัพย์กับกองทุนที่ทางคปภ.กำหนดไว้ส่วนวงเงินเท่าไหร่ก็เป็นไปตามกฎกระทรวงครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าธุรกิจดังกล่าวจะต้องเป็นธุรกิจที่อยู่ภายใต้การควบคุมของนายทะเบียนนะครับ ส่วนในกรณีที่เกิดขึ้นในการแถลงข่าวในวันนี้ครับก็เนื่องจากเมื่อประมาณเดือนพฤษภาคมในปีนี้นะครับปรากฏว่ามีผู้เสียหายซึ่งเป็นลูกค้าของ รถ ไปซื้อรถเต็นท์ รถมือสองจากเต็นท์แถวย่านบางบัวทองและย่านนทบุรีจำนวนหลายรายครับเข้ามาทำการร้องเรียนกับทางกคพ.ว่าในขณะที่การซื้อรถมือสองมีการนำเสนอแพ็กเกจประกันภัยรับประกันรถมือสอง จากบริษัท My Car Service Plus 1989 จำกัดครับ ปรากฏว่าเมื่อประชาชนผู้ซื้อรถมือสอง นำรถไปใช้แล้วเกิดความเสียหาย ก็นำไปเข้าอู่ ในเครือของบริษัทดังกล่าวนะครับ แต่ปรากฏว่าเมื่อนำไปเข้าแล้ว ปรากฏว่าทางบริษัทหรือทางอู่เนี่ยปฏิเสธ การจ่ายเงินปฏิเสธการซ่อมโดยอ้างเหตุผลต่างๆนานาครับซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยในขณะที่ซื้อประกันภัยดังกล่าวนะครับทางผู้เสียหายเข้าใจโดยสุจริตว่า ตัวบริษัทไมคานะครับเป็นบริษัทที่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนนะครับ หลังจากนั้นครับกกพ.ได้ร่วมกับทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยบกปส.จึงได้ทำการตรวจสอบเรื่องดังกล่าว ก็พบว่าบริษัทข้างต้นนะครับเป็นบริษัทที่จดทะเบียนเป็นลักษณะบริษัทจำกัด มีกรรมการมีทั้งหมดมีอยู่3นายครับคือ1นายอัศนัย2นางสาว ณัฐประพัฒน์และ3นายพัฒพงศ์ครับมีที่ตั้งบริษัทอยู่ในเขต กรุงเทพมหานครนะครับประกอบธุรกิจ โดยทั่วไปแต่ มีการโฆษณาผ่าน Facebook ของทางบริษัท และนำโบรชัวร์เกี่ยวกับการรับประกันรถคุณภาพรถมือสอง นะครับไปแจกจ่ายให้กับทางเต็นท์รถต่างๆในเขตกรุงเทพมหานครนะครับ โดยอ้างว่าตัวเองนะครับเป็นบริษัท ที่รับประกันภัยเกี่ยวกับรถยนต์มือสองนะครับเพราะฉะนั้นทางกองกำกับการ4ได้ทำการสืบสวนสอบสวนจนพบว่า ธุรกิจดังกล่าวไม่ได้เป็นธุรกิจ การรับประกันสินค้า จากผู้ผลิตหรือจากผู้ขายสินค้าแต่เป็นกรณี การประกอบธุรกิจที่เข้าข่ายธุรกิจประกันภัยตามกฎหมายประกันภัยหมายความว่าเป็นการเรียกเก็บเงินจากผู้เอาประกัน เพื่อประกันความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น กับความเสียหายที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับ จึงได้ทำการสืบสวนสอบสวนและก็มอบหมายให้ทาง ผู้กำกับ4เป็นผู้ดำเนินการสืบสวนสอบสวน นำไปสู่การออกหมายจับกุมผู้ต้องหาทั้ง3รายนะครับในความผิดฐานประกอบธุรกิจประกันภัยโดยไม่อนุญาตและนำไปสู่การตรวจค้นทั้งที่ตั้งของบริษัทนะครับที่สถานที่พักของ ผู้ต้องหาทั้ง3คนจำนวน4จุด ผลการตรวจค้นนะครับ จะมอบหมายให้ทางผู้กำกับ4เป็นผู้ดำเนินการครับ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับคดีนี้นะครับเรามีการสืบสวนสอบสวน พบว่าตัวบริษัทผู้กระทำความผิดนะฮะมี ช่องทางติดต่อในการโฆษณาให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงข้อมูลนะครับผ่านทางเพจ Facebook นะครับแล้วก็มีการนำโบรชัวร์ไปวางตามเต็นท์รถต่างๆนี้อยากจะขออนุญาตเรียนเชิญพี่น้องสื่อมวลชนนะครับชมคลิปที่เขาโฆษณาเนี่ยให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจว่าตัวบริษัทเขาเนี่ยนะครับได้รับ อนุญาตถูกต้องนะครับ ฝ่ายสืบสวนของกองกำกับการ4นะครับก็ได้นำการสืบสวนเนี่ย
พูด 30ใช่ไหม แล้ว ได้ค่าจ้างไหมในคลิปนี้
พบว่าบุคคลที่โฆษณา รถ BMW นะครับว่าเอาไปซ่อม โดยซื้อประกันกับไมคาเนี่ยนะครับแท้ที่จริงแล้วเนี่ยก็เป็นพนักงาน Messenger นะครับได้รับว่าได้รับค่าจ้างทั้งหมดเนี่ย500 บาท
เขาให้พูด
ในการโฆษณา แล้วก็ไม่เคย
ว่า
มีรถยนต์ BM ในครอบครองนะครับไม่เคยซื้อประกันกับไมคาแต่อย่างใดนะครับ
เรามีประกันไมคาพูด 30ใช่ไหม แล้ว
กรณีดังกล่าวนะครับ
ได้ค่าจ้างไหม
เราก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานนะครับ ออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด 3 รายนะครับ และเมื่อวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมานะครับกองกำกับการ 4 กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะครับ ได้ดำเนินการตรวจค้นทั้งหมด2จุดนะครับ เป็นบริษัทที่ตั้งของบริษัทไมคาแล้วก็บริษัท ที่เป็นที่พักอาศัยของกรรมการทั้ง3นะครับ แล้วก็ตรวจเป็นรถในย่านกรุงเทพและนนทบุรีเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ ผลการตรวจค้นเราได้สามารถทำการตรวจยึดเอกสารใบโบชัวนะครับ ที่มีการโฆษณาชวนเชื่อประชาชนนะครับ ใบตรวจสภาพรถรวมถึงกรมธรรม์นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยการออกตารางกรมธรรม์เนี่ยจะต้องได้รับความเห็นชอบจาก เลขาธิการสำนักงานคปภ.นะครับ ซึ่งเป็นนายทะเบียนตามกฎหมายนะครับ จากการสืบสวนรวบรวมหลักฐานเนี่ยเรามีพยานหลักฐานเพียงพอนะครับแล้วเราได้ทำการจับกุมตัวส่งพนักงานสอบสวนกองกำกับการ 4 เพื่อดำเนินคดีต่อไปในชั้นจับกุมเนี่ยผู้ต้องหายังคงให้การภาคเศษนะครับ รับว่าเปิดบริษัทเนี่ยจริงนะครับ เพื่อดำเนินการธุรกิจ เกี่ยวกับการรับรองคุณภาพนะครับ สินค้าเนี่ยกลับเป็นรถมือสองนะครับ โดยอ้างว่าเขา ธุรกิจของเขาเนี่ยไม่เข้าเงื่อนไขประกันก็ต่อสู้ในเรื่องข้อกฎหมายนะครับ แต่จากการรวบรวมหลักฐานเนี่ยเรามีพยานหลักฐานเพียงพอครับ
คือต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับว่าวิธีการของการขายประกันภัยเนี่ยนะครับอย่างที่ทางตำรวจแจ้งว่าบริษัทเนี่ยนะครับจะต้องได้รับใบอนุญาตตามกฎหมาย ดังนั้นเนี่ยนะครับผู้เอาประกันทั้งหลายสามารถเข้าไปเช็คนะครับในช่องทางต่างๆของคปภ.ไม่ว่าจะเป็นสายด่วนประกันภัย 1186 นะครับ Line @OIC Connect หรือว่าเว็บไซต์ oic.or.th นะครับ ความแตกต่างที่เป็นเรื่องสำคัญในกรณีนี้นะครับผมต้องเรียนก่อนว่าเวลาใครก็ตามเนี่ยเข้ามาเสนอว่าจะรับความเสี่ยงนะครับแลกกับเงินก้อนหนึ่งนะครับเราไม่จำเป็นต้องเรียกว่า ค่าเบี้ยก็ได้นะครับคนคนนั้นอาจจะพูดว่าเป็นค่าธรรมเนียมค่าเข้าร่วมเป็นสมาชิกนะครับถ้าเขาแบกรับความเสี่ยงให้เราธุรกิจนั้นเป็นประกันภัยนะครับถ้าเราดีลกับคนที่ไม่ได้รับการ กำกับดูแลโดยคปภ.นะมันก็เหมือนเอาเงินไปฝากกับสถานที่ไหนก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่ธนาคารเพราะว่าธุรกิจประกันภัยก็เหมือนกับแบงก์นะเป็นธุรกิจที่เราควบคุมนะการควบคุมหมายความว่าเขาเก็บเบี้ยมาปุ๊บเขาจะต้องกันเงินเอาไว้นะครับเพื่อสำรองเพื่อจะชำระค่าสินไหมในอนาคตนะฮะซึ่งในกรณีนี้นะครับ เท่าที่ทางตำรวจได้สอบสวนเนี่ยเขาเก็บเบี้ยไปแล้วนะครับเป็นจำนวน500รายนะครับแล้วก็ นะครับต้องเรียนว่าแน่นอนไม่มีใครกำกับดูแลและแน่นอนก็ไม่มีเงินสำรองเอาไว้จ่ายค่าสินไหมทดแทนจึงเกิดปัญหาในกรณีอนาคตถ้าเกิดเขาเก็บเบี้ยใหม่นะครับรับเงินตัวใหม่ไม่ได้นะก็จะเกิดการผิดนัดนะครับหรือผิดสัญญาตามที่ตกลงไว้ครับ
นะครับ ในคดีนี้ครับถึงแม้กลุ่มผู้ต้องหาจะยืนยันว่าลักษณะธุรกิจของเขาเป็นการรับประกัน แต่ว่าทางคกพ.ซึ่งเป็นนายทะเบียนยังยืนยันว่า รูปแบบหรือการประกอบธุรกิจ เข้าข่ายตามกฎหมายประกันภัยซึ่งแน่นอนนะต้องขออนุญาตจากนายทะเบียน ทีนี้ครับในคดีนี้เรามองว่า ถ้าเราไม่รีบดำเนินการโอกาสที่กลุ่มผู้ประกอบการหรือกลุ่ม ผู้ต้องหาหรือกลุ่มผู้ทำผิดเนี่ย จะอาศัยช่องว่างดังกล่าวนะครับ ขยาย ไปสู่การรับประกันสินค้ารถมือสองเนื่องจากปัจจัยสำคัญเลยครับคือตัวเบี้ยประกันซึ่งถูกกว่าปกติ แน่นอนนะเป็นสัดส่วนที่มากถึง 30-40% ไปที่2คือโดยส่วนใหญ่นะครับรถยนต์มือสองนะครับโดยทั่วไปบริษัทประกันภัยที่จดทะเบียนในระบบนะครับ มักจะไม่รับประกัน รถยนต์มือสองที่เป็นรถแบรนด์ยุโรป เหตุเนื่องจากเพราะว่าตัวค่าอะไหล่หรือค่าซ่อมบำรุงเนี่ยมันแพง เพราะฉะนั้น2จุดนี้ครับเป็นจุดที่ทางผู้ทำผิดใช้ช่องว่าง และพยายามหาลูกค้าโดยอาศัยข้อจำกัดทั้ง2อย่างนะครับก็อยากจะฝากเตือนทุกท่านอย่างที่ทางกพ.ที่แจ้งว่า อะไรก็ตามที่มันถูกเกินไปหรือมันมากเกินไปหรือมันน้อยเกินไปนะครับก่อนที่จะลงตัดสินใจที่จะเข้าทำประกันภัยขอให้ตรวจสอบกับทาง นายทะเบียนนะครับ